ตัวตนที่มืดบอด ฟังดูแล้วก็คงยังไม่เข้าใจนะคะ พี่แคทจะยกตัวอย่างจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีคุณยายท่านหนึ่งพี่แคทก็ให้ชื่อว่ายาย ยายหนูนะคะ คุณยายคนนี้ถ้าเขากลุ้มใจทุกครั้งเขาก็จะวิ่งไปหา หลวงตาแล้วก็จะปรับทุกข์กับ หลวงตาว่าลูกสาวพูดยังไงก็ไม่ฟัง พูดยังไงก็รั้น พูดยังไง ก็เอาแต่ใจ ทุกครั้งที่พูดให้คุณ ให้ หลวงตาฟัง หลวงตาก็ได้แต่รับฟัง เพราะว่ายายหนูนั้นไม่เปิดโอกาสให้หลวงตาได้พูดเลย ทุกครั้งแล้ววันเวลาก็ผ่านไป ทุกครั้ง ยายหนูก็มาหาหลวงตาก็มาปรับทุกข์กับหลวงตาก็จะพูดให้หลวงตาฟัง แต่หลวงตานั้นไม่มีโอกาสได้พูดเลย แล้ว ผ่านไป หลายเดือน ยายหนูเข้ามาหาหลวงตาก็คุยกับหลวงตาว่าหลวงตาช่วยแก้ปัญหาให้หน่อย ฉันน่ะไม่ไหวแล้ว ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรดี หลวงตาเขา ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เอ่อโยมดื่ม น้ำมนต์ของหลวงตา แต่การดื่มนั้นห้ามกลืน แค่อมเอาไว้ อมเอาไว้ อย่างนั้น แล้วจนกว่าจะถึงบ้าน แล้วถึงคายออก แล้วฟังหลวงตาให้จบ แต่ถ้า ยายหนูทำได้หลวงตาก็จะอธิบายให้ฟัง แล้วยายหนูก็ตอบตกลง แล้วยายหนูก็ดื่มน้ำมนต์ของ หลวงตา แล้วหลวงตาก็ได้อธิบายว่าตัวตนที่มืดบอดนั้นเป็นเพราะตัวเราไม่เข้าใจ ตัวเราคิดว่าเรารู้แล้ว เราเข้าใจแล้ว เราเกิดก่อน เราอาบน้ำร้อนมาก่อน โดยเราที่ไม่รับฟัง เรามีหูสองข้าง แล้วทำไมเราไม่ฟังให้เข้าใจก่อน ก่อนที่จะพูด อย่าใช้อารมณ์ ในการคุยกับลูก ฟังเขาให้เข้าใจ ฟังให้มากๆ แล้ว ค่อยแก้ปัญหาให้เขา ให้เขาใจเย็นมากพอ เพราะว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของเรา ถ้าเราเข้าใจลูก ปรับตัวให้เข้าใจโลกยุคใหม่ แล้วทำตัว ให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเข้าใจ ลูกให้มากพอ ปัญหาเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น ทุกอย่างก็ขึ้นกับ ตัวเราทั้งนั้น ถ้าตัวเราไม่รับฟังคนอื่นพูด แล้วคนอื่นเขาจะแก้ไขปัญหาให้เราได้อย่างไรนะคะ วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆ จากพี่แคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ สวัสดีค่ะ ดุยดุยค่ะ ดุย สวัสดีค่ะ ดุย